เรื่องศักดิ์ศรีมันยอมกันไม่ได้ ระหว่างบางยิ้มกับสำราญใครมันจะดวงดีกว่ากัน รอบนี้เน้นๆไม่มีออมมือถ่ายแต่ละอย่างมึงทำไปได้ยังไงวะ สุดว่ะ
ไอ้เงี้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้โอกาสมาหาคุณถึงที่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้รายได้ทางเดียวเนี่ยมันไม่พอแล้วนะครับ ทุกคนก็รู้ใช่ไหม ขนาดผมเนี่ยมีผู้ติดตามมากกว่า สามล้านคนนะครับ ก็ยังต้องสร้างรายได้ไว้อีกหลาย ๆ ทางครับ และที่ผมทำอยู่เนี่ยก็คือรายได้จาก Affiliate Marketing นะครับ ซึ่งก็เหมือนการปักตะกร้านั่นแหละ ซึ่งอันเนี้ยมันดีกว่า และคนส่วนมากยังไม่รู้ครับ ถ้าคุณมีผู้ติดตามทุกช่องทางรวมกันนะครับ มากกว่า ห้าหมื่น คน ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือ Facebook ดีใจด้วยนะครับ คุณผ่านคุณสมบัติขั้นแรกกรอกลิงก์สมัครด้านล่างได้เลยครับ และผมบอกไว้เลยนะครับว่าเรียนรู้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ มีคนสอนทุกขั้นตอน ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องปวดหัว รายได้หกหลักไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ และมันเปลี่ยนชีวิตคุณได้แน่นอน คลิกลิงก์สมัครที่ด้านล่างนะครับ
เฮ้ย อะไรมึงเป็นอะไรของมึง
บักลาน
อะไร อีหยัง
กลับมาอีกแล้ว
อีหยังกลับมาอีกแล้ว
มันจะต้องไม่มีครั้งที่สาม
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ไอ้น้อง เล่นให้มันดูรุ่นหน่อย
มา
เฮ้ย
วันนี้
กูอันนี้ของกู
เราจะมาเสี่ยงดวงกันดูสิว่าไอ้ของเขมรจะแน่จริงเหรอวะ
ก็ลองดูสักตั้งก็ได้ไอ้น้อง
มาดิ วันนี้เรามาท้าตาสำราญอีกรอบนึง อะไรก็ได้ผมจะทายตรงข้ามออกมาให้หมด และจะตัดสินด้วยหนังยางนี่
อีกแล้วครับท่าน
ดูด้วยว่าใครมันจะลายกว่ากัน จะเล่นมันให้หมด
มาเข้ามาดิ
เจอแน่
มา
แน่
มา
เลย
มา
มา ลืมเปิดคลิปสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยเล่น
แล้วสู่ ozrealman เออ
เล่นสลือเปิดแล้วมึง
เปิดคลิปกูหมั่นไส้พี่
เออก็มาดิ
มา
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 มาท้ากัน
มา
วันนี้เจอแน่
มามึงมาดิ มา
ไป
เดี๋ยวพวกกูจะเป็นคนวัดดวงให้มึงเอง
มึงพูดอะไรวะ ไป
เดี๋ยวพวกกูจะเป็นคนวัดดวงให้พวกมึงเอง
เฮ้ยสุดยอดของเรา
เจอเลยอันแรกมึงเจอเลย
ผมรู้ว่าท่านสองคนน่ะยอมกันไม่ได้ เสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกัน
มันอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
หมาสองตัวมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
หมาสี่แม่มึง
ผมมีภารกิจให้ท่านทำ
อะไร
มันต้องเปิดหัวด้วยกินกระถินทำไมเหม็น กินแล้วก็เหม็น
มึงก็อย่ามาอยู่ใกล้กูดิเออเฮ้ยคบย
ผมมีภารกิจเสี่ยงทายให้ท่านท่านทำ
ว่า
ผ้าบนราวนะ
เป็นยังไง
แม่เพิ่งตากแห้งๆกินราวน้ำไปสาดเปียกให้หมด ทายเขาจะด่าคำแรกว่าอะไร เขาด่าคำไหนก่อนอ่ะ
เดี๋ยว
คำนั้นชนะขอย้อนสถิติแป๊บหนึ่งบังไม่เคยเอาชนะพี่สำราญได้เลยผ่านมาสองคลิป
ไม่ใช่ปัญหา
ใช่
กูเอามัน กูเอามัน
เอาสะใจ
กูเอาสะใจ
มาใครจะทายก่อน
สองสี่
เฮ้ยเอาเยอะเลย
หกแปดสิบอ่ะโอเคสิบ
ยิงแบบเต็มแรง
เต็มแรง
อันนี้คือเด็กๆเขาเล่นกัน
ยิงหนึ่งทีต่อยหนึ่งหมัด
โอเค
ให้เป็นพยาธิผิวหนังเลย
ยิงก็ต่อย เอาอะไรดี
ฮะ
ไอเวน
ไอเวนมา
ไอเฮีย
ไอเฮียจัดไป ลองดูกัน
ไปดิ แน่จริงก็สาดดิแน่จริงก็สาดดิแน่จริงก็สาดดิ มาดิ แน่จริงก็สาดดิ มึงสาดกูทำไมเนี่ย
ฮะอ้าวแล้วขอโทษขอโทษอุ้ยเยียบเหยียบเลย
อุ้ย ไปเอามาทาอีกเอามาทาอีก เยเล่
ไม่อยู่
เยเล่
ไม่อยู่
แม่มานี่ดิแม่ดูดิดูพี่สำราญเขาทำ
ชนะ ชนะแต่ไม่มีชีวิตอยู่ชนะแต่ไม่มีชีวิต พี่สำราญนะเขาไว้
เพชรเพชรคำแรกที่แม่เรียกคือไอ้สำราญ
เอ้าก็ไอ้เหี้ยไงต่อมา
เออ
อันนั้นคำที่สอง
ไม่มีไอเวนเลย
แม่ผมขอโทษ ไอ้เนี่ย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 สองคนได้
แม่ไม่พูดหยาบแล้วนะ
แม่ผมขอโทษ
ลูกเหี้ย
แม่เขาไม่ได้พูดหยาบเลยนะเมื่อกี้เมื่อกี้เอาเสียงเก่าแม่มาใส่นะ
ใช่อ๋อใช่เหรอ
ใช่ซาวซาวเก่า
สองหูเลยนะ
เครียด
เนี่ยพี่มึงทำได้ไงเนี่ยใจคอ
เฮ้ยกี่เส้นเนี่ยกี่เส้นสิบโถ
โอ้โหเดิมพันเท่าไหร่นะ
สิบเอง
สิบเส้นผมไม่มีเจตนาที่ทำอย่างนั้นหรอกแม่
ถึงว่านอนสอนง่ายเลย
จริงจริงจริงแม่ผมโดนสั่งแม่ จิตใจผมไม่มีเจตนาทำอย่างนั้น
ยาวเลยยาว
ไปเลยไปลองใจใช่ไหม
ผมโดนสั่งแม่ ผมโดนสั่ง
ฉันมันแค่วายร้าย เป็นได้ก็แค่นั้น
มารับไปเลยสิบดอกมา แรงแรง เต็มข้อ เร็วโอ๊ยโอ๊ย ความรู้สึกเดิมกลับมายัง โอ๊ย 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 ขอรู้สึกเดิมกลับมาแล้วครับ พี่ใหญ่กลับมาแล้ว
มาแล้วพี่ใหญ่
ต่อไปรถ เหลือห้า
ไม่ลด
เจ็บเหมือนเดิมไหม ความรู้สึก
เส้นเล็กกว่าเดิมด้วยเฮีย
เจ็บน้อยลงไหม
แสบกว่าเดิมอีก โอ้ย
นี่แหละที่
โอ้ย แสบ สิบลายไม่มีพลาด ไม่พลาดสักเม็ด
เดี๋ยวเชิญพวกคุณไปรอทางด้านนู้นเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเกมวัดดวงมาให้คุณเอง
โอเค จัดไป ได้รับ ภารกิจกิตติมศักดิ์
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญขออืมเอาเอาหมอยใครดีคะ สองคนนี้เอาหมอยใครดีคะ
ให้ถ่ายว่าอะไร
ให้ทายว่าเป็นหมอยของใครให้เขาวิเคราะห์
ของกูมันไม่เคยเห็น
อ่ะโอเคงั้นงั้นของ
ตอนแรกตอนแรกมันขดจานแล้วใช่
ใช่ใช่เรา
หนาออกไปเลยคราวนี้
เออฮะ
เดี๋ยวจานจานไม่ใส่อะไรจานไม่ใส่ข้าวใส่
มึงเปลี่ยน
แม่ไม่ด่าไอ้สัตว์
เปลี่ยนภาชนะไหม
เออ
เดี๋ยวล้าง
โอ้โห
โอ้ยเอาเส้นเดียวดิ
ไอ้เหี้ย
มาเป็นกอง
ไอ้เหี้ยไปไปทั้งตำบล
มาหลายเส้นก็ได้
เดี๋ยว
โอ้เส้นเดียวมันเล็กไปแบ่งสองแบ่งสองแล้วมึงไม่บอกเราเอาเส้นเดียวไอ้เหี้ย
เออ แบ่งสองฝั่ง
ไม่มีระวังระวังตรงนี้ตรงกลาง
อันนี้ของพี่หน่องโอเค
เดี๋ยวกูต้องถือ
ไม่นี่ของพี่ชาติไม่ต้องเอาแล้วไป
เดี๋ยวกูต้องถือสำรองไว้ก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งหาย
อ๋อ เดาว่าของใครใช่ไหมโอเค
ใช่ไป
ไป ระวังปิวไว้หลักฐานหายระหว่างทาง
เดี๋ยวพี่น้องกับพี่ชาติเรียนเชิญอยู่ตรงนี้เลยฮะเดี๋ยวให้เขาเล่นกันสองคนนะ
ยังอยู่ไหม ยังอยู่นะ
มาทำเฮียอะไรเนี่ย วัดดวงอะไรอีกอะ
มีชีวิตไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีชีวิตใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ตัวเฮียอะไรวะคืออะไรอะ
อะไรอ่ะ หมอยหมอยเฮีย
หมอยหมอย มาทำเฮียอะไรเนี่ย
แม่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยสัตว์
โอ้โห
โอ้โหแล้วหมอยใครวะเนี่ยทำไม อี พี นี้หยาบวะ
ไม่ไม่รู้อะไรเรามาลบของเขมร
คนนักแข้ง
คนนักแข้งคนนักแข้ง
ทายว่าของใครระหว่างพี่หน่องและพี่ชาติวิเคราะห์ครับ คุณจะ
วิเคราะห์
โอ้โห
ดมจะอมจะลูดก็ได้
เดี๋ยวนะ
อย่าให้ของกลางหายนะโอเควิเคราะห์กันเลยอ่ะ
มึงไม่มึงไม่ใช่พระนะจะมาวิเคราะห์เนี่ย
ยาวขนาดเนี้ย
อ่า
เอากล้องส่องไว้
เฮ้ย
เฮ้ยปิว
หายของกลางหายหลักฐานหายเลยสัตว์เก็บไว้ดี
เฮ้ยของกลางหาย เฮ้ย
หลักฐานให้ดี
ผมทายเลยครับหมอยมิโย
ใช่
โอ้ไอ้เหี้ยหมอยไม่อยู่ทางนี้เลย
ปิวปิวปิว
อ่ะวิเคราะห์วิเคราะห์ดู
ยืดดิมยืดดิมยืดดิ
วิเคราะห์ดูครับสองท่าน
ยืดดิ โอ้โห สกปรกขนาดเนี้ย
โอ้ยสัตว์สามนิ้ว
อืม
ยาวด้วยฮะ
โอ้โหโอ้โหสัตว์
ยาวยาวอยู่
หงิกและงอน ขนลุกว้าวพี่น้อง
คุณเอานิงกี้
เออ
ผมก็ต้องเป็นคุณชู
เออ
อ่า
ถ้าใครผิดโดนรูดปาก
โอ้
ล้อเล่นล้อเล่นตกลงกันกี่ทีอ่ะ
กี่เส้น
เอออ่ะสิบอ่ะสิบได้
สิบก่อนก็ได้มา
อ่าอ่าอ่าสิบ
สิบได้สิบได้ เอาแค่เจ็บอยู่คันๆ
เออ
อ่า
นะ
มันเจ็บคันตรงไหนเนี่ย เจ็บคันตรงไหน
มาพร้อมที่จะเฉลยเลยป่ะ
เฮีย
อ่าฮะ
ไป
ให้คอยเฉลยหรือว่าเป็นเฉลยนี่เลย
เจ้าตัว
เดี๋ยวให้เขาเปิดให้ดูเลยแล้วกัน
โอเคโอเค
เจ้าโอ้โหไม่ให้เปิดให้ดูด้วย
อ๋อ
หลับตาไว้หลับตาไว้
หลับตาด้วยไอ้เฮีย
โอเค หลับตาไว้เลย
หลับตาไม่กลัวกูปิดจมูกรอก่อน
เออนั่นแหละ
มามาแล้วมาแล้ว
โอ้
สวัสดีครับ
วิ่งหนักขนาดนี้
หนึ่งสองหนึ่งตา
โอ้ยจังไร
ไอ้มึงถูกมึงถูกนะ
กูถูกอ่ะถูกอ่ะถูกอ่ะเนี่ย โอ้
อะไรวะ
มึงถูกนะ
แต่กูเห็น
เลยเหรอ
กูเห็น
ไอสัตว์ออกเลยเหรอ
เมื่อกี้
มีเยอะอ่ะ
เมื่อกี้กูเห็นหมอย
อ้าวมาลงโทษ
ไปเลยสิบเส้น
ไป
โดนไป
เอ้ย
โดนแล้วเราอ่ะ
ยี่สิบ
สิบ
ดูยี่ดู
ไม่ใช่ยิงยิง
ดูดเหมือนดูดเหมือนน้ำหวานอ่ะดูเหมือนน้ำหวานอ่ะ
ดูดหมอย
ดูเหมือนน้ำหวานอ่ะเกสรดอกไม้
ใช่ไหม ใช่เกสรดอกไม้อ่ะ
เอาไปเพื่อน
รอบนี้กูไม่ยอมแพ้หรอก
พี่ห้ามออมมือนะ เพราะว่ามันยิงพี่ถึงตายแน่
แต่กูกูอาจจะป่วยแล้ว
จับหมอยป่วยเลยเหรอ หนึ่ง
สองสาม
เจ็บปะเนี่ย
เจ็บดิเหี้ยถามหน่อย เหี้ย
เป็นไงรู้สึกยัง
ไอ้เหี้ย
ร้องยังหมา
รู้จักกับพระรามแผนสอน
มึงเก็บบัตรยังไง
สักเว้ยบางติดเตือนวันนี้เว้ย อย่างน้อยก็ได้ทำเขาเว้ย
หนึ่งหนึ่ง
เออ
เสมอกลางหนึ่งหนึ่งต่อเวลาตรงจริงอ่ะ
เสมอกลางหนึ่งหนึ่ง
ทำไมกูปวดหัววะ
รวมรวมของยาบเหรอ
ทำไมกูปวดหัว รอบหน้านะ ถ้ามันมีอีกนะ กูจะซื้อปืนอ่ะที่เป็นปืนหนังยาง
Meanwhile
เรียนเชิญด้านนี้เลยค่ะเรียนเชิญด้านนี้เลยเรียนเชิญด้านนี้
คุณต้องตัดสินชะตาชีวิตลูกชายอีกครั้ง
อันนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณเจียวไข่
ครับ
เราให้คุณเลือกเลยว่าคุณจะปรุงเป็นไข่หวานหรือไข่เค็มนะคะเรียนเชิญเลย
ใช่
ไม่คือคือทำสองเมนูอ่ะ
ไม่ใช่
ทำเมนูเดียว พ่อพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจูนกัน อ๋อเมนูเดียว
ให้พ่อเลือกเมนูเดียวว่าพ่อจะทำหวานหรือทำเค็มเพราะว่าคุณต้องตัดดวงลูกชายของคุณ
โอเคโอเคโอเคอ๋อ แล้วครับ
เข้าใจนะครับ พ่อจะทำกับข้าวให้คุณกินเป็นไข่เจียวเราจะให้คุณทายว่า สิ่งที่พ่อทำมาเนี่ยเป็นไข่เจียวหวานหรือไข่เจียวเค็ม
ผมให้พี่ก่อนดีกว่าเมื่อกี้ผมเลือกแล้ว
เค็ม
เค็ม
ใช่
ผมก็ต้องหวานนะดิ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เกลือเกลือไม่เค็ม
เออมึงอย่าเถียงดิ
ใช่อันนี้เกลือ
เออหวาน
อะไรวะ งงอ่ะ ไอ้เย้า ไอ้เย้า มาคุยกับพ่อเนี่ยงง งงงงงง เมื่อกี้พ่อใส่เกลือไม่ใช่เหรอ เกลือ เกลือ ก็คือเค็ม
หวาน
ให้เขาเลือกว่าจะทำไข่เจียวหวานหรือเค็ม
แล้ว
แต่เขาใส่เกลือ ไข่เกลือคือเค็มใช่ไหม
ใช่
แต่เขาบอกเขาเอาหวาน
ไอ้เย้า โอ้ย
เข้าใจอะไรกันเนี่ย
มันต้องเค็มมันต้องเค็ม
เค็มนะ
โอเค
จำไว้ว่าเราทำเค็มแต่เราอย่าบอกว่าเราทำเค็ม
เออไม่ต้องบอกไปวาง
ก่อนไม่บอก
หวาน ไปไปไปโอเคเป็นว่าผมรู้ผมรู้ว่ากัน
กูไม่อยู่แล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เวลาฟังคำตอบฟังคำตอบจากกูนะอย่าไปฟังจากเขานะ พูดไม่รู้เรื่อง
ป้อนไหมเนี่ยต้องป้อนไหมเนี่ยเอาชิม
อ่ะพ่อให้เขาให้เขา
ดูจากสีสัน
คนละคำแล้วรู้เลยเอายัง
ไปกินตอนร้อนจะรู้รสเหรอวะ
ไป
อ่ะรสอะไรรสอะไร รสอะไร รสอะไรรสอะไร
แล้วอ่ะยิ้มบอกอีกแล้วอ่ะ
โอ้ชัดแล้วรสอะไรรสอะไร
เค็มไม่ได้อย่างเงี้ย
รสอะไรนะ
เค็ม
ใส่เกลือใช่ไหม แต่พ่อบอกว่าอะไร
หวาน
ฮะ อย่างเงี้ยนะหวานเอาตามพ่อดิ
ไม่ใช่แต่เขาใส่เกลือเขาใส่เกลือแต่เขาบอกว่าเขาอยากได้หวาน
ขึ้นตา
เขาหลอกมด
ขึ้นตาตาเลย
อันนี้อันนี้รสเกลือฟัม
เฮีย ตายไม่เคยจะถูกเลยเย็บ
อกหักซ้ำๆก็เจ็บมาซ้ำซ้อน
ดีนะครับ
ไปเชื่อมัน
ยิ้มเราก็ตายว่าพ่ออย่างนั้นแหละ
ยังอีกแล้วกูตายมาตั้งยังอีกแล้วสาม อี พี แล้ว
อยากให้หวานน่าจะใส่เกลือ
เออกาแฟมันขมใช่ไหมใส่น้ำตาลแล้วมันหวานใช่ป่ะ แล้วทำไมใส่น้ำตาลหวาน
อ่ะ
อ้าว
ไม่ได้
อ้าว
ไปไปไป
นี่ยังครับเนี่ยเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้
ไปเร็วรีบยิงเร็ว กูปวดหัวเท่าไหร่นะเมื่อกี้
สิบห้าสิบห้า
อุ้ยตัดเดิมพันให้เยอะเลยดูมันโดนยิง
หนึ่งสองสามไป
มาโคตรบอโคตรบอโคตร
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไปยืนตรงนั้นทำไมไม่มีการ
อะไรเนี่ย
กำลังลื่น
ยังไงเนี่ยยังไง
อย่าเพิ่งใส่ลูก
ขอโทษพ่อขอโทษ
บอก
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์ยืนใกล้โดนอีกนะ
หนึ่งสองแรงอีกสาม
Target locked.
เฮ้ยลามยิงอะไรเนี่ย
ยิงมันดีๆดิพ่อมันมีหลังโอ้ย
สี่
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเข้าปาก สูงเกินไปโอ้ยสามโอ้สิบสิบโอ้ โอ้โอ้ย
ตาย
เจ็บนิ้วสัตว์เลย
โอ้ยัง
ครบแล้วรับคำพ่อด้วย
โอเค
มันโกง มันเยอะมากกว่าเก่า
อย่าจิ้มนะเตะนะ อย่าจิ้มเตะนะ
มันโกง
เดี๋ยวกูเป็นพยาธิผิวหนังว่ะ
ยาใบไม้เนี่ยตับ
โอ้ยโอ้ย
ไม่อยากเพราะว่ามันไม่เจ็บเฮ้ยจะไปร้านขายยาไปซื้อยาถ่ายพยาธิ อะไร
โอเค ข้อที่สามพี่สำราญชนะ
รอบหน้าไอสัตว์
ไข่เจียวหวาน
รอบหน้าก่อนเลยเอาบอกบอกตัวเลขก่อนเลย สามสิบ
เอาเลยเหรอโอเค ยิงกันเจ็บมืออีกอะ
ก็คือจะจะแซงใช่ไหม
เออ
เอาดิเอาสามสิบ
ครับ
เออ
จดไว้เลยจดไว้เลย
รอบนี้กี่เส้น
สามสิบ
ถ้าสามสิบ มันจะต้องเจอกับข้อที่ยากนิดหนึ่ง
มันไม่ต้องยากอยู่ที่ดวง
ถ้าวินาทีนี้ถ้าไม่พูดถึงผู้หญิงคนนี้นี่ไม่ได้เลย
ใคร
เรียนเชิญหน่อยค่ะ
ไอ้เหี้ย เจ๊ห้อยสัตว์ไม่ใช่เจ๊ผม เจ๊ห้อย ว้าว
อะไรของมึงไม่ไม่ใช่
ผมโดนจริงไง
มันอยู่ในโจทย์ของคุณงงสิงง
งง
ต้องบอกกันว่าทุกๆครั้งนะคะที่จะมีผู้ชายมาหาเจ๊หงหนึ่งคนเนี่ยเขาจะต้องเอาของมาแลก
อ่าฮะ
เราได้คุณทายว่าผู้ชายที่กำลังจะเข้ามาหาเจ๊หงเนี่ยเขาจะเอาอะไรมาแลก ระหว่างแตงโมและไข่ไก่
โอ้โหแตงโมและไข่ไก่
พี่เคยเลือกอยู่พี่เลือก
แตงโมหรือไข่ไก่
แตงโมหรือไข่ไก่
ผมเลย ไข่ไก่
ไก่
ไอ้สัตว์
เลือกแตงโม
ก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
นี่ไข่ไก่
ไข่ไก่
เออ
มาดูกัน
Five minutes later.
เสื่อมหมดแล้ว ช่วยด้วย เฮ้ย
แปดเก้า
เหี้ย มันไส้ว่ะ
สาม
เหี้ยเหมือนนั่นเลยจ้ะ
Meanwhile.
พี่หน่องต้องเลือกของหนึ่งอย่างไปให้กับเจ๊หง ระหว่างไข่ไก่และแตงโมทั้ง
วันนี้เสียตัว
เอาอะไรคะ
แตงโมฮะเจ๊หงชอบของใหญ่แตงโมไก่เป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยไข่มันคาวแล้วหล่นในบ้านอ่ะอ๋อ
เจ๊อะ เจ๊
เออ หาเจ๊ ดูหนักหนัก ดูหนักหนัก หนักหนัก อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไอ้น้อง ไอ้น้องอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ไอ้ ไอ้
แล้วที่ไหนแตงโม
มันมีตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้ยเฮีย
ถ้าให้กูทายก่อนนะกูก็ทายไข่เพราะไข่มันมีอยู่ในบ้าน แตงโมมึงจะไปหากันที่ไหน
ไอ้สัตว์
เออเจอแล้วอ๋อ
โอ้
เฮ้ยแล้วเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวผม
เจ๊ใช้ความรุนแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไง
ไม่ต้องเตือนยี่หงไปไกลๆกูเลย
Hey yo, what the fuck?
น่ากลัว
อะไรอ่ะ
อีเจ๊
ไม่ใส่เกงในเหรอ
ไม่ใส่ไข่เหี้ยอะไรล่ะ มึงนี่ขยันโชว์จริง
ช่วยเอายาสลบยิง กูจะยืนอยู่เนี้ย
จัดไปเลยพี่รัน
ๆเอาตรงไหน
ตรงนี้ดิตรงนี้ดิ
อ๋อเขียนได้ปะ
เจ้าหงเจ้าหง ผมจะเสร็จแล้วโอ๊ย เดี๋ยวเบรกก่อน สามก็แย่แล้วไอ้เหี้ย ตัดรอบแล้วสามสิบ
โอ้ก็ขอมาเองก็สามสิบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยยิงอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
เสียงอะไร
โอ้ยตรงนี้แม่งฝีมือว่ะโอ้ย
เฮ้ยมันเริ่มเบาอย่าเบาอย่าเบา
นี่งานดีกว่า
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เทียสองนะจะหมด
ลองลองลองที
ลองดูดูเจ็บไหม เดี๋ยวเสีย
ลอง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 
อ๋อถ้าถ้าห้าไม่เจ็บเพราะว่ามัน
มันมันหนาเกินเนาะ
ใช่ใช่
ลองดูเผื่อไม่เจ็บ
แตก โอ้โห
แตกแตก
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
แตก อย่าพูดไอ้เหี้ยเอากูมาฆ่าแท้ๆ
รัวเลยรัวเลย
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
หมดยังหมดยัง
แล้วหมดแล้วโบเอ๋โบเอ๋
เก่งมากเก่งมาก
สุดยอด ไอ้น้อง ไอ้น้องมึงนี่กูกูชอบใจมึงว่ะมึงไม่โคตรได้เหรอไอ้น้องกูชอบใจมึงมันเยี่ยมจริงๆ
เก็บหน้าเท่าไหร่
เยี่ยเอ้ย
เก็บหน้าเท่าไหร่
ห้าสิบห้าสิบ
นัดเดียวนัดเดียว
มาเหมือนเดิม
สามสิบ
เออ
สามสิบไป
ไม่มีที่ให้แดงนะ
นั่งรอเพื่อนเยี่ยวใช่ไหมคะ
มันจะให้มีถ่ายขนาดคนเยี่ยวยังต้องถ่ายเร็ววันเนี่ย
คนขี้คนเยี่ยวแล้วก็เนี่ยดูดิถังขยะอยู่เนี่ยแล้วมานั่งอยู่เนี่ย นั่งเยอะแยะ
เดี๋ยวให้พวกคุณถ่าย
อะไร
เมื่อกี้มันเข้าไปฉี่กันทั้งหมดสามคน
อ่าฮะ
ทายมาว่าฉี่ที่มันจะเอามาให้คุณดูเป็นฉี่ของใคร
โอ้ยเหี้ย
ถ่ายเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวแม่ก็มาลาดกัน
ถ่ายเลยไหม
ก็ถ่ายดิ
ถ่ายเลยไหม
อ่ามีพี่หน่องพี่ชาติโอ
เมื่อกี้ผมเลือกก่อนใช่ไหมอ่าพี่เลือกก่อน
หรือว่าเห็นฉี่กันดีกว่าเดี๋ยวคุณค่อยวิเคราะห์โอเคป่ะ
เออ
อ่ะโอเคขอ
เห็นฉี่ก่อนดีกว่า
อ่ะเห็นฉี่ก่อนค่อยวิเคราะห์
Later.
มึงไปเอาเบนซินมาทำไม
หนีทำไม
เอาเบนซินมาทำไม
หนีทำไม
มึงวิ่งมาเส้นเร็วขนาดนั้นกูหนีไม่ทันเมื่อกี้กูมอบแล้ว
อะไรคือ
เออมอบแล้ว
เดินเชิญวิเคราะห์ได้ใช่ช้อยก็คือ
อ่า
บางชาติกับบางนอง
อ๋อพี่ชาติกับพี่หน่อง
ผมไม่ได้เยี่ยว
อ๋อโอเค
อยากดมกลิ่นได้
โอ้มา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 ดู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 
ดูแต่สีเหรอ
ดูแต่สีพอ
แต่มาเขย่าได้
ชิมได้ ชิมได้ดมได้
พี่หน่อง พี่ชาติเข้าไม่ได้พี่หน่องเข้าได้
ก็ในเมื่อน้องน้องไทย นิกกี้ผมก็ต้องคุณชูเหรอวะ
พี่เขาว่า พี่หน่องอ่ะเข้าไม่ได้
หรอทำไมอ่ะ
เอ้ยจะเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เข้าได้
เปิดวิดีโอให้มันดู
นี่เราจะฉี่ในขวดนี้ให้เต็มเหลืองๆเลย เราก็ให้พี่สำราญ กับบางยิ้มชิม ว่าเป็นของใคร เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยากจะเดียวนะตีหัวกู
กูไปกันละ
ไม่ใช่เอาคนเดียวเอาคนเดียวพี่ชาตินะโอเคงั้นพี่ชาติจัดการนะเอาเยอะๆนะเยอะๆนะ คุณชูชาติ
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
นี่เลยไม่ได้อะเขาเลย
เธอก็ยังเจอซ้ำซ้ำซ้ำ
มึงอะหลงเหลี่ยมมึงคิดว่าพี่หน่องอ้วนต้องเยี่ยวเหลืองใช่ไหม ถอดเสื้อ
ง่ายง่าย
เอาเลยพี่มารั่ว
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยสองที่
ยิงให้น้องดูเลย
สามแล้วสี่
เอ้ยมันย้ำแผลสัตว์
ยี่ห้ายี่ห้า
เฮ้ยเลขห้าเลขห้า
ยิงโคตรเยอะยี่ห้าเองเหรอยิงโคตรเยอะเลยนะยี่ห้าเองเหรอ
ไม่โกงไม่โกงไม่โกง
มีเบิ้ลด้วยแม่ง
มันจะไม่เก็บมาจากพื้นเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยไม่เคยพลาดเลย
ไอ้หนึ่งเหรอ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไอ้
ง้างมา Feel the sun
ว่าเหมือนพี่สำราญเขานับผิดนะ
ไม่ผิดไม่ผิด
เขาสามสิบเส้นนะอันนี้เขาสามสิบครั้งบางทีก็ยิงสองเส้นนะ
ใช่
จริงอ่ะ
ใช่วะใช่
ไม่ไม่ใช่ก็นับบวกไปแล้วไงนับบวกแล้วนะผมไม่โกง
เก็บน้ำเก็บน้ำยางเก็บน้ำยาง
หมดแล้วเอาก้านมะยมเลย
โอ้
โหแต่ละอย่างนี่
อย่าแนะอย่าแนะอ๋อโอ้แล้วนี่ดูใกล้ชิดเลย
น้ำหนักกี่เส้นอันนี้เหลือเป็นร้อย
แล้วบอก เอฟ ซี ไม่ช่วยสักเม็ด
เอาเอาปืนเอาอะไร
ผมเป็นกำลังใจอยู่
ไม่แบ่งไม่แบ่ง
โอ้ยทรมาน
รู้จักพี่ชาติมากี่ร้อยปี
เป๊ะ
โอ้ยกี่ร้อยปี
โอ้ยเพิ่งจะรู้จักเขาวันครึ่งเอง
เอาจริงรู้จักพี่ชาติมากี่ปี
สิบกว่าปีแล้ว
รู้จักพี่ชาติกี่ปี หุยอะไรก็ถามรู้จักกี่ปีมาหุยอะไร
ก็หกเจ็ดปีไง
หกเจ็ดปีก็หกเจ็ดปี
กูนึกคนนี้
เดี๋ยวเขาเขามาสั่งใช้สีมีเกี๊ยวเขาจะสั่งอะไรแห้งหรือน้ำ
อืมแห้งหรือน้ำ
เดาแห้งแห้งหรือน้ำ
แห้งแห้งแห้ง
แห้งครับผม
งั้นยิ้มมันก็ต้องเป็นน้ำแล้วนะ
น้ำนะครับน้ำนะครับ
กินชายซีก่อนพี่สั่งเลย สั่งเลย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 
บะหมี่อย่างเดียวไม่เอาเกี๊ยว
ไม่บะหมี่อะไรบะหมี่อะไร
บะหมี่หมูแดง
มีแห้งมีน้ำ
มีน้ำ
โอเค
มีน้ำครับ
โอเค ตอนนี้ผลอยู่ในเมืองของผมแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ผมรู้เป็นเป็นคนรู้อยู่คนเดียวสั่งหมี่น้ำบางรอด
มึงนับไงมึงนับไง
ก็ให้น้องมันก็ให้น้องมันชนะบ้าง
เออแล้วแต่ดวงนั่งยิงเลยใช่ไหม
ไอสัตว์ไกลเกิน
นั่งยิงเลยนั่งยิงเลย
มันเสียงผม
มันสิทธิ์ของเขาใช่
เราอยู่นอกสถานที่อย่าส่งเสียง
อย่าส่งเสียง
ได้หน้าอย่างแต่อันสุดท้ายที่หกเส้นเลยเหรอ
สามสิบสามสิบ
ที่สามสิบมึงอย่าเอามาเอาคนคู่ชั่ว
เขาโมโหมึงนะ
เออมึงมึงนี่เสนอแล้วนะ
อย่าเสนอนะ
มึงอย่าเสนอ
ในฐานะเจอ เอฟ ซี อยู่นี้แสดงโชว์ให้เขาดูหน่อย
ท่านผู้ชมรอดู
ขอที่มึงคิดว่าเจ็บที่สุดในชีวิต โอ้ย โอ้ย
เนี่ยมึงชวนคุย
นับไม่
ได้
ตอนกูยิงอยู่ห่างนะไอสัตว์ที่ว่า
คือคือคือหนักเกินใช่ไหม
ไม่ไอ้เหี้ยอยู่ใกล้ไม่พอไอ้เหี้ยขยับไป
ลงมาที่พื้นดีกว่าอันนี้เดี๋ยวมันเกลื่อน
มึงเคยปาโป่งเนี่ย
จะได้เก็บง่าย
ขอลองลองเบิ้ลสองเบิ้ลสาม
ได้
เจ็บขนาดไหน
ไอ้สัตว์อย่าอย่าใช้อย่าใช้อย่าใช้
ได้ได้เดี๋ยวเพิ่มให้ เอฟ ซี บอกค่าห้ากัน เอ้ยทำไมเหมือนไม่เจ็บเลยวะ
เฮ้ยไปเก็บเข้ามาทำไม
เดี๋ยวเหรอ
ทีมจริงเลยว่ะ ทีมจริงเลยว่ะ
ทีมจริงเลย
แล้วทีมจริงเลยว่ะ
ทั้งยิงหมดเนี่ย
ไปยืนเลยไปยืนเลย
เขาเอวเขาเอว นี่แกมุมนี้
แดงมาแล้ว
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ครบแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
ยังอีกเพียบเลย
อีกเพียบเลยอีกเพียบเลย
กูรู้ไอ้เหี้ย
เชื่อป่ะเขาไม่กล้ายิง
สนุกเว้ย หมดยังวะ อ๋อ
สรุปว่า
เดี๋ยวมั่วบ้านงานมึงสองตัว
บางชนะสองใช่ไหม
ใช่
แต่ทำไมเหมือนเขาโดนเยอะวะ
ไม่โดนกี่ทีวะสรุป
โดนแค่สองรอบเอง
นับนี่นับนี่
สองรอบมันเพิ่งจะสี่สิบ
โอ้โหเหี้ยไอ้เนี่ยเกินสามสิบใจเลย
คนเดียว
แต่นี่คือเต็มเหนียวเลย
รอบสุดท้ายเหมือนที่สำราญโดนนาน
โดนโดนหนักโดนหนักพอไหมอ่ะมามายืนยืนเทียบลายหน่อย
เป็นพยาธิ
เทียบลายหน่อย โอ้โหแก๊งนี้แม่งโหดว่ะ
แก๊งตัวลายเว้ย
โอ้มันเที่ยวมันเที่ยว
แก๊งตัวลายเว้ย
ใจคอมี
เจอกันคลิปหน้านะครับ
ยังจะเอาอีกเหรอ
คลิปลองดีอย่างนี้
ผมผมขาดทุนอยู่สามสิบเส้น
เฮ้ยแต่เหมือนบางชนะว่ะ
ไม่ชนะหรอกมันแค่ครั้งสุดท้ายมันแพ้
ไม่คลิปคลิปนี้รอบที่สามใช่ไหมก็ถือว่า ปิด
เลิก
ปิดจ็อบ
ไม่ทำแล้ว
ปิดจ็อบ
ไม่เอาแล้ว
ถ้ามี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเยอะเกินหนึ่งคนผมก็จะทำอีก
โอ้ยยังไงก็เกิน
มึงปิดคอมเมนต์เลยนะ
เอางี้พี่ถ้าเกิดว่าคลิปนี้กดไลค์เกินสิบคนเดี๋ยวครับต่อ
ได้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 
มึงมาโดนไหม
คนเลยมาโดนนะเฮ้ยครับทำไปก่อนครับ
สิบคนเลยนะเว้ย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อยากเห็นคลิปวัดดวงเท่ๆอย่างนี้ครับ
เท่ๆจัดไป
รอบหน้าเราจะเปลี่ยนเป็นยางวงใหญ่
จัดไปครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ